สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามาชมทางช่องโบราณจารย์ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงดาวเกตและดาวมฤตยูที่จะมากุมกันหรืออยู่ร่วมเรือนเดียวกันในราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ 4 พฤศจิกายน 2566 ไปจนถึงสิ้นปีคือ 31 ธันวาคม 2566 นี้ ซึ่งจะเป็นการให้ผลส่งท้ายปีต่อชาวลัคนาทั้ง 12 ราศีอย่างไรบ้างนั้น ทางโบราณจารย์มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟัง พอเป็นแนวคิดหรือใช้พินิจพิจารณาในการตัดสินใจในเรื่องต่างๆที่จะเข้ามา และส่งผลในช่วงส่งท้ายปีนี้ และก็ต้องขอบอกกล่าวกันทุกครั้งนะครับว่าคำพยากรณ์ทั้งหมดนี้เป็นการพยากรณ์โดยทั่วไป ไม่ได้เป็นการพยากรณ์เฉพาะเจาะจงดวงใดดวงหนึ่งเป็นการเฉพาะก็โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ถ้าดูแล้วไม่ชอบไม่ใช่ไม่ถูกใจ ก็เลื่อนผ่านมองข้ามไป แต่ถ้าดูแล้วชอบดูแล้วใช่และก็ถูกใจ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอออกตัวกันก่อนนะครับว่าทางโบราณจารย์จะไม่เอ่ยถึงเนื้อหาและความหมายของดาวเกตและดาวมฤตยูให้เป็นเชิงวิชาการมากนัก จะพูดคุยกันแค่พอเข้าใจได้ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาหรือเยินเยอะมากนัก พูดกันคร่าวๆก็พอ เริ่มที่ดาวเกต ส่วนใหญ่มักจะสื่อถึงเรื่องของจิตวิญญาณ หรือเหตุอันไม่คาดคิด หรือคิดไม่ถึง หรือเรื่องอันเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างที่ต่างแดนต่างชาติ ต่างมิติต่างเวลา หรือเป็นเหตุปุบปรับฉับพลัน รวมถึงพวกเทคโนโลยีใหม่ๆ การขับเคลื่อนด้วยพลังงานใหม่ๆ ประมาณนี้ ส่วนดาวมฤตยูมักจะสื่อถึงการเปลี่ยนแปลงจากสิ่งเก่าไปสู่สิ่งใหม่ การปฏิวัติ การปฏิรูป การพัฒนาในด้านต่างๆ หรือเกิดเหตุที่เป็นไปแบบผิดฝาผิดด้านประมาณนี้ เมื่อดาวทั้งสองดวงนี้มากุมกันหรืออยู่ในเรือนเดียวกันแล้ว ก็จะเกิดปรากฏการณ์คือทำให้เจ้าชะตามีพฤติกรรมผิดแปลกแตกต่างไปจากเดิม โดยเฉพาะในเรื่องของความคิดจิตใจ มักจะชอบทำตัวแปลกแยกจากสังคม ชอบสิ่งเก่า ชอบของโบราณ ได้เข้าไปสัมผัสกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งมหัศจรรย์ ศึกษาศาสตร์โบราณเช่น แพทย์แผนโบราณ โหราศาสตร์ หรือพิธีกรรมต่างๆ หรือการค้นหาค้นพบความรู้แปลกใหม่ที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ถ้าจะพูดกันให้เข้าใจง่ายก็คือ เป็นการกลายสภาพจากสิ่งเก่าไปสู่สิ่งใหม่ และจากสิ่งใหม่ย้อนกลับไปในสิ่งเก่า ยกตัวอย่างเช่น บางท่านบางคนไม่เคยเชื่อเรื่องดูดวง แต่พอดาวเกตุมากุมกับดาวมฤตยูก็กลับกลายเป็นสนใจใฝ่รู้ศึกษาจนมาเป็นครูบาอาจารย์ทางด้านโหรหรือทางด้านดูดวงไปเลยก็มี หรือบางท่านจากที่เป็นอาจารย์ทางด้านดูดวงกลับกลายเป็นผู้สนใจใฝ่รู้ในเรื่องของศาสนาปรัชญา จิตวิทยาหรือจิตวิญญาณ จนต้องทิ้งอดีตในการเป็นโหราจารย์ไปเลยก็มี หรือบางท่านเป็นนักบวชที่บำเพ็ญตนมานาน แต่กลับต้องสิกขาลาเพศเป็นคฤหัสถ์ก็มี หรือบางท่านเคยปฏิเสธเทคโนโลยีมาก่อน พอมาถึงช่วงนี้ก็กลับกลายเป็นผู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียน เป็นผู้เชี่ยวชาญไปเลยก็ไม่น้อย ถ้าเป็นในด้านการเงินก็จะเกิดเปลี่ยนแปลงรูปแบบทางธุรกรรมด้านการเงิน คือเกิดการใช้จ่ายในรูปแบบที่ไม่จำเป็นจะต้องใช้เงินสดมากนัก ก็หันไปใช้เงินทางด้านดิจิตอลแทน ถ้าพูดถึงด้านนวัตกรรม เครื่องยนต์กลไกก็เป็นการใช้ระบบขับเคลื่อนด้วยพลังงานชนิดใหม่ๆ หรือใช้หลักการผสมผสานก็เป็นได้เช่นกัน จากที่กล่าวมาพอสังเขปนี้ก็เพื่อให้ท่านได้เข้าใจและมองเห็นถึงความหมายของดาวเกตุกุมกับดาวมฤตยู ถ้าดาวทั้งสองดวงนี้มาสถิตกุมกันในราศีใดแล้ว หรือลัคนาใดแล้วก็จะเกิดผลโดยตรง หรือเห็นชัดในลัคนาและราศีนั้นๆ พร้อมทั้งจะมีผลข้างเคียงบ้าง ก็จากการที่มีโยกเกณฑ์ทางด้านโหราศาสตร์คือ เป็นโยกหน้า โยกหลัง เล็งกัน ตีโกนกัน ซึ่งทางโบราณจารย์ก็จะขมวดรวมให้เป็นความหมายที่พอจะทำความเข้าใจกันได้มากขึ้น ส่วนจะส่งผลมากหรือน้อย ได้หรือเสีย ดีหรือร้ายอันใด ก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาเดิมของแต่ละบุคคลว่ามีดาวอะไรตั้งรับอยู่บ้าง ดูแล้วฟังแล้วก็อย่าจริงจังหรือซีเรียสเกินไปนะครับ ให้ถือเสียว่ารู้ไว้ใช่ว่าก็พอ ทีนี้เราก็จะมาพูดถึงชาวลัคนาราศีกุมหรือชาวราศีกุม หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 14 มีนาคมก็ดูได้เช่นกันครับ การที่ดาวเกตและดาวมฤตยูมากุมกัน หรืออยู่ร่วมเรือนเดียวกัน ในราศีพฤษภในครั้งนี้ อันเป็นภพพันธุ นั่นหมายถึงสถานที่อยู่อาศัย สถานที่ทำงาน ยานพาหนะ ตำแหน่งหน้าที่การงาน สถานภาพทางสังคม การที่ดาวทั้งสองดวงนี้มากุมกันหรืออยู่ร่วมเรือนเดียวกัน ในภพพันธุนี้ก็จะส่งผลให้ในเรื่องของสถานที่อยู่อาศัย ซึ่งจะเป็นการโยกย้าย ซ่อมแซม ต่อเติม ตกแต่ง ขายบ้านเก่า ซื้อบ้านใหม่ ทั้งจะเป็นการปลูกบ้านใหม่ หรือเป็นการซื้อบ้านมือสองก็ได้ การนำบ้านที่ดินเพื่อไปจำนำจำนองขายฝาก หรือไปเป็นหลักประกันเกี่ยวกับสินเชื่อสถาบันเงินก็ได้ หรือบางท่านอาจจะเป็นผู้มีธุรกรรมธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ หรือสังหาริมทรัพย์ ทั้งที่เป็นนายหน้านายทุนเกี่ยวกับการรับจำนำจำนองขายฝาก ช่วงนี้ก็จะมีลูกค้าเข้ามาติดต่อด้วยจำนวนมาก หรือบางท่านอาจจะมีการปลดเปลื้องหนี้สินเกี่ยวกับบ้านรถที่ดิน เช่นปิดหนี้ไถ่ถอนโอนทรัพย์ก็ได้เช่นกัน หรือบางท่านที่เป็นเจ้าของอู่ซ่อมรถเต็นท์ขายรถโชว์รูมขายรถท่านก็จะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนมากหน้าหลายตา ถือว่าไปได้สวยในช่วงนี้ ส่วนในบางท่านที่ทำงานประจำไม่ว่าจะเป็นพนักงานลูกจ้างทั้งภาคเอกชน หรือหน่วยงานของรัฐ ท่านอาจจะมีเกณฑ์ปรับเปลี่ยนโยกย้ายรักษาการแทนในเรื่องงานและความรับผิดชอบ จะด้วยความเต็มใจหรือไม่เต็มใจยังไงท่านก็ต้องรับเอาไว้ เขาเรียกว่าภาระจำยอมว่างั้นเถอะ หรือบางท่านที่มีประวัติหรือพฤติกรรมที่ไม่ค่อยจะใสสะอาดในเรื่องการรับเรียกผลประโยชน์ ก็พึงระวังจะต้องได้รับผลที่ตามมาในไม่ช้า หรือกำลังหลงทางกระทำความผิดอยู่ ท่านก็อย่ากระยิมยิ้มย่องว่าไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น หรือเอาผิดท่านไม่ได้ เมื่อคนเราถึงคราวหมดบุญหนุนนำดวงชะตาตก ก็ต้องถึงเวลารับผลกรรมของการกระทำนั้นๆ อันนี้ก็ขอเตือนด้วยความปรารถนาดีนะครับ ถ้ายังกลับใจกลับตัวทันก็ยังไม่สายเกินไป หรือบางท่านที่มีคดีความเกี่ยวกับคดีแพ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการละเมิด การทำให้ผู้อื่นเสียหาย คดีภาษี คดีแรงงาน คดีคุ้มครองผู้บริโภค ท่านก็อย่านิ่งนอนใจ ถ้าสามารถเคลียร์ได้ เคลียร์จบได้ก็รีบจัดไป เพราะไม่งั้นเรื่องนี้อาจจะลากยาวไปถึงปีหน้าแน่นอน ทั้งหมดนี้ก็ขอฝากเป็นข้อคิดข้อเตือนใจ ถ้าท่านใดไม่เข้าข่ายใดๆ ในข้อความที่กล่าวมาทั้งหมดข้างต้นนี้ ก็กล่าวได้ว่าก็ถือได้ว่าพื้นฐานดวงของท่านดีมาก ปีหน้าฟ้าใหม่ ปี 2567 ท่านก็ยิ่งจะเจริญรุ่งเรืองครับ ท้ายคำพยากรณ์นี้ทางช่องโบราณจารย์ ก็ขอน้ำใจสักเล็กน้อยจากท่านที่เข้ามาชม ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ